เราจะทำอย่างไรดีให้เรารวยได้ กับทำไมเราเกิดมาจน จริงๆสถานะเดียวกันนะครับ หรือตั้งคำถามหรือวิธีการตั้งคำถามว่าทำไมมึงโง่จังวะ ทำไมมึงโง่จังวะ ถ้าเราตั้งคำถามใหม่ว่า ทำยังไงให้เขาสามารถที่จะ ทำสิ่งที่เขามีอยู่ดีที่สุดแล้วเนี่ยให้เขาดีขึ้นไปอีก หรือแม้กระทั่งคำถามเด็กเหมือนเรามีลูกหรือครูมีลูกศิษย์เนี่ย สอบตกมีทั้งหมด9วิชาสอบตกหมด8วิชาแต่มันได้4วิชาเดียว การตั้งคำถามก็ตั้งคำถามว่าทำไมมึงโง่จังวะตกตั้ง8วิชา กับเราตั้งคำถามใหม่ว่า คุณเก่งจังเลยนะ คุณทำยังไงคุณได้4วิชาเนี่ยไม่ใช่ใครเป็นกันง่ายๆในวิชานี้คุณได้4เพราะนั้นวิธีการตั้งคำถามแบบนี้ มันเป็นการตั้งคำถามเพื่อให้เกิด growth mindset กับตัวเอง เช่นยกตัวอย่างการตั้งคำถามให้เพื่อให้เกิด growth mindset ว่า ชีวิตเราต้องการอะไร แล้วสิ่งที่เราต้องการนั้นเนี่ย มันจะได้ไหม และอาชีพที่เราทำทุกวันเนี่ย มันสามารถตอบโจทย์ชีวิตเราได้ไหม แล้วอะไรคือเครื่องมือที่สามารถทำให้เราได้คำตอบในชีวิตนี้ หรือแม้กระทั่งว่าวันวันหนึ่งที่เราทำเมเราถือสปอนเซอร์ไม่ได้สปอนเซอร์ไม่ได้ เราต้องตั้งคำถามว่า เอ๊ะเราพยายามขนาดนี้แล้วยังไม่สำเร็จยังไม่สำเร็จแสดงว่าเราอาจจะต้องปรับปรุงตัวเองอาจจะต้องพัฒนาตัวเองตรงไหน หรือเราทำ MBA มานานแล้วทำไมเราเป็นเพชรแนะนำเราไม่เลื่อนเข็มเลยเพราะอะไรแสดงว่าต้องมีอะไรผิดพลาดเราจะต้องปรึกษาใครดี หรือเราไปฟังงานสัมมนาเนี่ยเราเห็นคนรุ่นใหม่ๆประสบความสำเร็จเป็นเพชรเร็วจังเลยเป็นเพชรบริหารเร็วจังเลยเป็นมรกตเร็วจังเลย เราก็ต้องคำถามว่าเอ๊ะทำไมเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมันสำเร็จเร็วจังเลยเขามีดีอะไรและตรงไหนที่เรายังขาดเราจะต้องเติมเต็มอะไร ก็เขาเรียกว่า ต้องฝึกตั้งคำถามที่เราคุยขึ้นถึงว่าเปิดพื้นที่สี่ส่วนของตัวเองเขาเรียกเปิดพื้นที่สาธารณะพื้นที่บอดพื้นที่มืดและพื้นที่ดำนะครับ พื้นที่สาธารณะเปิดพื้นที่สาธารณะตัวเองครับเอ๊ะเราจะต้องไปถามใครดีว่าเราจะต้องปรับปรุงตรงไหน นี่เขาเรียกคำถามที่ให้เพื่อเกิด growth mindset เพื่อให้เกิดการพัฒนาตัวเองนะครับ และถ้าเราตั้งคำถามตัวเองแบบนี้ได้เขาบอกว่าคนเนี่ย จะมีก็จะคนจะไม่หยุดกับที่คนจะพัฒนาตัวเองตลอดเวลาถ้าตั้งคำถามตัวเองคนนี้จะพัฒนาตัวเองจะไม่โทษคนอื่น นะครับ จะไม่โทษคนอื่นและจะตั้งคำและจะไม่ลงโทษตัวเองเขาเรียกว่าวิธีการตั้งคำถามคือคนมักจะพูดว่า อย่าลงโทษคนอื่นให้ลงโทษตัวเองทีนี้การลงโทษตัวเองก็ถือว่ามันเป็นคำถามที่เป็นไม่เป็น growth mindset เราก็ไม่ควรลงโทษตัวเองและไม่ควรลงโทษคนอื่น เพราะการลงโทษตัวเองโดยธรรมชาติมนุษย์จะปกป้องตัวเองมันไม่อยากลงโทษตัวเองนะครับสัญชาตญาณมนุษย์มันมีสองอย่างนะครับ มันมีจินตนาการกับสัญชาตญาณ สิ่งมีชีวิตในโลกนี้มันมีส่วนเดียวมันมีแค่สัญชาตญาณคือกินนอนพักผ่อนสืบพันธุ์ปลอดภัย กินนอนพักผ่อนสืบพันธุ์ต้องการความปลอดภัย แต่มนุษย์เนี่ยมันมีสัญชาตญาณเหมือนสัตว์ทุกอย่างก็คือกินนอนพักผ่อนปลอดภัยแต่มนุษย์มันมีจินตนาการนะ มนุษย์มันมีความฝันมนุษย์เนี่ยพัฒนาได้ไม่มีขีดจำกัด เพราะฉะนั้นการตั้งคำถามแบบนี้ที่นำไปสู่การพัฒนาตัวเองนะครับถ้า Headhunter หรือบริษัทชั้นนำของโลกครับ มิลินเพนเนี่ยครับที่ได้รับการ เชื้อเชิญมาเป็นนั่งเป็น CEO Amway นะเข้ามาจาก Headhunter นะครับ Headhunter เป็นคนไปค้นหาคุณสมบัติของคนที่มานั่งเป็น CEO Amway นะมิลินเพนเนี่ยซึ่งเป็นชาวอินเดียเชื้อสายคนฝรั่งอเมริกันเชื้อสายอินเดียนะปัจจุบันเนี่ย ก็บอกว่าเขาถูกตั้งคำถามนะครับ จาก Amway ให้ ตั้งคำถามจาก Amway ถามมิลินเพนว่าคุณมีความฝันอะไรในชีวิตนี้ คุณมีความฝันอะไรในชีวิตของมิลินเพน แล้วก็ คุณเนี่ย <coughs> คุณคิดว่า บริษัทของเราเนี่ยถ้าจะพัฒนาเติบโตได้อีกเนี่ยคุณคิดว่าจะต้องพัฒนาอะไรบ้าง และ คุณจะมีแผน ในการพัฒนาบริษัทคุณคิดว่าคุณคาดการณ์ว่ามันจะพัฒนาไปในทิศทางไหนดี นี่คือคำถามที่มิลินเพนถูกถาม นะครับถามความฝันของมิลินเพนนะครับทีนี้แม่งตอบทีนี้วิธีการฟังแล้วก็รับคนนี้มาเป็น CEO เขานั่งฟังคำถามคำตอบของคนที่ถูกถาม ว่าคนนี้มันมีกลิ่นหรือเปล่าที่จะมานั่งเป็น CEO บริษัทระดับแสนล้านได้ ก็เหมือนกันนะเราตั้งคำถามตัวเราเองว่าเช่นยกตัวอย่างว่าเราคู่ควรหรือเหมาะสมที่จะมีรายได้เดือนละแสนหรือยัง หรือเราคู่ควรที่จะมีรายได้เดือนละล้านหรือยัง เมื่อเราตั้งคำถามแบบนี้มันจะนำไปสู่การพัฒนาตัวเองนะครับ พอเราตั้งคำถามตัวเองเสร็จเรียบร้อยจบกับการคำถามก็เราสามารถที่จะ copy and paste เลยเอาคำถามเนี้ยไปถามผู้มุ่งหวังว่า คุณต้องการอะไร เครื่องมือที่คุณทำทุกวันนี้สามารถตอบโจทย์ความฝันคุณได้หรือยัง และถ้ามีธุรกิจสักอย่างถ้ามีเครื่องมืออะไรสักอย่างสามารถให้คุณสิ่งที่คุณต้องการได้คุณคิดว่าน่าสนใจไหม ถ้าก็มีข้อโต้แย้งเช่นใดแล้วแต่เราต้องถามเป็นคำถาม growth mindset เช่นยกตัวอย่างเราชวนเขาไปงานแคมป์ไปงานประชุมเนี่ย เขาบอกไม่มีเวลา เขาฟังไม่ได้เขาประชุมไม่ได้ เราก็พยายามไปอธิบายข้อโต้แย้งว่าคุณต้องจัดเวลาอย่างนั้นอย่างนี้โดยธรรมชาติมนุษย์มีสัญชาตญาณเนี่ยครับที่จะปกป้องตัวเองเสมอเพราะนั้นมีประโยชน์ที่เราอธิบายแบบนั้น เราจะต้องตั้งคำถามที่เป็น growth mindset และ เช่นยกตัวอย่างตั้งคำถามว่าถ้าบอกไม่มีเวลายุ่งมากเลยเราอาจจะตั้งคำถามว่าแล้ว พอ เขาเรียกว่าคุณจะมีวิธีการจัดการตัวเองได้อย่างไรที่สามารถให้เข้าประชุมได้ นะครับมีเพื่อนรุ่น <coughs> มีรุ่นน้องมีรุ่นน้องผมคนหนึ่งเป็นเพชรบริหารนะครับเล่าให้ฟังว่า เขาไปชวนผู้หวังมาประชุมเนี่ยสปอนเซอร์เสร็จในบ่ายวันศุกร์แล้วบอกว่าพรุ่งนี้เขามีงานแคมป์ที่นครนายก แล้วก็งานแคมป์นี้สามารถพัฒนา100เรื่องอธิบายเมื่อตัวเองงานแคมป์เสร็จ น้องคนนี้ก็ตอบว่าพี่ ผมไม่ว่างเลยผมติดงาน พรุ่งนี้ผมมีภาระ เพชรบริหารคนนี้ก็ไม่ต้องสนใจคำอธิบายก็เลยคำตอบก็เลยไม่ต้องอธิบาย แล้วน้องคนนี้ก็ถามพี่ upline ก็ถามว่าน้องพอจะมีเวลาจัดการยังไงให้น้องสามารถไปให้ได้สักช่วงไหม น้องสามารถ วางแผนบริหารจัดการตัวเองให้ไปได้สักสองชั่วโมงช่วงไหนก็ได้ไหมน้องลองไปคิดดูนะว่าถ้าน้องสามารถไปได้ก็มีประโยชน์น้องเอง โยนคำถามไปไว้เขาแก้นะครับไม่ใช่เราแก้ แต่ตั้งคำถามที่เป็น growth mindset แค่2 ชั่วโมงมันเปลี่ยนชีวิตน้องได้เลยน้องคิดดูน้องสามารถจัดเวลาที่จะไปดูการเปลี่ยนแปลงชีวิตของน้องได้ การตั้งคำถามแบบนี้ผมคิดว่าจะนำไปสู่ การต่อยอดเพื่อไปสู่ growth mindset ไม่ว่าทางออฟไลน์และออนไลน์ครับ แล้วก็ผมก็ ตั้งคำถามผู้หวังเนี่ยครับตั้งคำถามผู้หวังเพื่อเฟ้นหาเพื่อสแกนเนี่ย สแกนหาคนที่เหมาะสมคู่ควรกับความสำเร็จเนี่ย ผ่านช่องทางออนไลน์ผมว่าอาจจะทำได้ดีกว่าพูดด้วยซ้ำไปเพราะว่าถ้าพิมพ์เนี่ยเราได้คิดก่อน ได้คิดได้กรองก่อนนะครับเพื่อหาคนที่ใช่ เพราะถ้าคนที่ไม่ใช่เราตั้งคำถามไปเรื่อยๆเราก็จะพบว่าคนนี้ไม่ใช่ ก็เหมือนกับ Headhunter ไปควานหาคนเนี่ย ที่มีคุณสมบัติมานั่งไปในตำแหน่งบริษัท ระดับโลกที่เขาต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นการไปหาแบบนี้การใช้คำถามโดยการพิมพ์ และก็ใช้ตัวอักษรจะทำง่ายกว่าการพูดเพราะการพูดมันต้องพูดเร็วแค่ฝันเพราะนะมันจะพูดหลุดไปเลย แต่การพิมพ์ไม่หลุดครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ ต้องมีการฝึก นะครับแล้วก็ให้เราค้นหาจุดเด่นของการทำออนไลน์ให้ได้หาจุดเด่นจุดดีของการทำออนไลน์ได้ถ้าเราต้องการเดินไปสู่ออนไลน์เนี่ยเรามองเราต้องหาแต่จุดดี เหมือนกับหนุ่มสาวรักกันเนี่ย <coughs> พ่อผู้หญิงเนี่ยไม่ชอบว่าที่ลูกเขยแฟนของลูกชาย ที่พ่อไม่ห้ามเท่าไหร่มันก็ไม่เลิกเสียทีเนี่ยเพราะผู้หญิงคงมองเห็นแต่ส่วนดีของผู้ชายคนนั้นที่มันไม่ล้มเลิกเสียทีนึง นะครับก็เหมือนกับว่าถ้าเราจะเลือกวิธีออนไลน์เนี่ย เราต้องหาจุดดีของการทำออนไลน์ว่า1ยกตัวอย่างว่า1เราประหยัดค่าใช้จ่ายเราไม่ต้องเดินทางนี่คือที่เราต้องทำออนไลน์ อันที่2เราสามารถทำได้ไม่มีขีดจำกัดทำได้ทั่วโลกทำได้ทุกที่ทุกเวลา และเราไปอยู่ตรงไหนเราก็ทำธุรกิจนี้ได้ และ เราสามารถที่จะคุยพุ่งหวังได้เท่าไหร่ก็ได้โดยเราสามารถที่จะคุยได้ละเอียดได้อย่างเนียนกับคำพูดที่เราพูดออกไปนะครับ หมายความว่าต้องวางฐานวิธีคิดแบบนี้ และเราก็จะรู้ว่า เราก็จะมีความละเอียดและก็ทุกครั้งที่เราคิดตั้งคำถามเราจะได้เกิดความคิดใหม่ๆได้เกิดความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆได้เกิดสติปัญญาใหม่ๆนะครับ ยกตัวอย่างริทกับเจเนี่ยเวลาเขาไปนั่งทำงานเนี่ยครับเล่าให้ฟังว่าริทเนี่ยเขาได้รับการยกย่องว่าจากแอมเวย์ว่าเขาเป็นนัก motivate นักพูดนะครับนักพูดแต่เจเป็นนักคิด ริทเนี่ยเป็นนักพูด เพราะฉะนั้นริทเนี่ยเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจ คนที่จะสามารถเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจได้ คนนั้นจะต้องมี growth mindset ก็ต้องมีความคิดในเชิงบวกเท่านั้นถึงมันจึงจะ motivate คนได้ สามารถพูดให้คนที่ ท้อแท้หมดกำลังใจกำลังจะสิ้นหวังทุกอย่าง พูดปลุกพลังให้กลับมาเป็นพลังใหม่ได้นี่เขาเรียก motivator นะครับหรือนัก motivate นะครับผมมีอาจารย์ผมคนหนึ่งเนี่ย ชื่อเป็นศาสตราจารย์ดร.ชุมพล พ่อของดร.จอมพลสุภาพนะครับ ซึ่งจบปริญญาตรีปริญญาโทจากเมืองไทยและเรียนต่อปริญญาเอกที่อเมริกานะครับแกเล่าให้ฟังว่าทั้งบ้านแกเนี่ยจบที่อเมริกาเนี่ยปริญญาเอกทั้ง3คนและจบสาขาวาทวิทยาภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าสาขา motivate นะครับ หรือภาษาไทยก็วาทวิทยาจบสาขานี้เลย ในอเมริกามีหลักสูตรในมหาลัยวิชาไปเรียนวิชาการปลุกคนการให้กำลังใจคนวิชา motivate โดยเฉพาะเลยนะครับผมคิดว่าวิชานี้น่าสนใจมากถ้าใครมีลูกมีหลานน่าจะส่งไปเรียนวิชานี้วิชา motivate วิทยาซึ่งริทกับเจน ก่อนที่ขณะที่เขาทำเป็นใหม่ๆขณะที่อยู่ในนิวไลท์ใหม่ๆริทกับเจเนี่ยริทเนี่ยไปเรียนหลักสูตรสาขาการเป็นนักพูดนักปราศัยนักบรรยาย หลายรอบหลายครั้งหลายหลักสูตรมากนะครับ และก็การพูดแบบนี้คือการพูดตั้งคำถามไปที่ผู้คน และการพูดตั้งคำถามมาที่ตัวเองเพื่อโยงกลับไปสู่การ motivate คนอื่นนะครับเพราะในวันนี้ผมว่า <coughs> เราน่าจะกำหนดเรื่องนี้ต่อเนื่องนะครับเรื่องการตั้งคำถาม กับตัวเองและตั้งคำถามกับผู้อื่นนะครับเอามาแชร์กันทุกๆวันเหมือนแชร์ Facebook มันแชร์วิธีการตั้งคำถาม <coughs> แชร์ to do list แชร์ไอเดียใหม่ๆแชร์คลิปใหม่ๆผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งในนั้นที่นำมาใช้และเราจะแตกฉานมากขึ้นและเราก็จะกลายเป็นกลุ่มผู้นำองค์กร ผมคิดว่าเราจะเป็นองค์กรชั้นนำของประเทศไทยนะอีก3ปี5ปีข้างหน้านะครับ <coughs> ก็คง วันนี้เอาเรื่องนี้แค่นี้ก่อนนะครับวันนี้
ครับขอบคุณท่านสำราญนะครับ